สวัสดีค่ะสำหรับการประกวด Miss Universe 2024 หรือว่านางงามจักรวาลที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ก็เดินทางมาถึงรอบ Preliminary ชุดประจำชาติและชุดว่ายน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลงานของน้องโอปอลในวันนี้นะคะ ถือว่ารักษามาตรฐานได้เป็นอย่างดีค่ะ แม้จะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ระหว่างชฎากับอาวุธในช่วงที่present นะคะ แต่ต้องชื่นชมน้องโอปอลเลยค่ะว่าสามารถครองสติค่ะ รักษาการ present ได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีทีท่าตกใจ ยังคง keep inner นะคะ สยามมนุสตรีศรีสุริโยไทย นักรบหญิงแห่งเมืองไทยของเรานะคะ ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ The show must go on ต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการ OpalForHers เพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมของน้องโอปอนะคะ ก็ติด 1 ใน 10 ของ การประกวด CI Talks ซึ่งเป็นโครงการเพื่อสังคมนะคะ
And we also have three gold winners.
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมไทยแลนด์มา ณที่นี้ค่ะ